สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับผาอีกแล้วนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ อยู่กับรุ่นนี้เลย New Toyota fortuner นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่มีฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะคะ จากโรงงานแต่วันนี้ลูกเข้ามาหาเรานะคะ เพราะว่าตัวโช้คนะคะ มีอาการเปิดไม่ขึ้นนะคะ โช้คไม่มีแรงนะคะ เปิดสะดุดนะคะ อันนี้เข้ามาเปลี่ยนได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ แล้วก็ลูกค้ายังติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นในส่วนของตัว Kick Sensor นะคะ หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเอง แล้วก็ยังเพิ่มเป็นในส่วนของตัวยางลดเสียงแบบสอดด้วยนะคะ เดี๋ยวถาจะพาไปชมผลงานการติดตั้งของเรากันค่ะ เดี๋ยวเริ่มด้วยในส่วนของตัวยางลดเสียงก่อนนะคะ ตามมาดูกันเลย ตัวยางลดเสียงนะคะ เราจะติดตั้งให้ลูกค้านะคะ สอดเข้าไปในขอบยางประตูเดิมแบบนี้นะคะ เต็มๆทั้ง 4 บานประตูเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยกันเสียงลมนะคะ เสียงกระพือลดกลิ่นรบกวนนะคะ แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของขอบยางด้วย เพราะว่าจะไม่ทำให้ขอบยางนะคะ บี้หรือแบนแล้วนะคะ ในขณะที่เราปิดประตู เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าเปลี่ยนโช้คแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเดี๋ยวถาลองเปิดใช้งานให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวโช้คที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อันนี้นะคะ เป็นโช้คที่มีอาการเสียนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะคะ จะปิดได้ smooth มากเลยนะคะลองปิดให้ดู จุดยึดเดิมนะคะ ไม่มีตัดต่อใด ๆนะคะ นี่ค่ะ ปิดนิ่มๆเหมือนเดิมเลย ต่อไปเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัว kick sensor หรือว่าเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะลองเตะใช้งานให้ดูค่ะ นี่แม่นยำมากๆนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเลยนะคะ เตะง่ายๆ ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะเปลี่ยนตัวโช้คนะคะ โช้คเริ่มมีอาการแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ รีบมาเปลี่ยนเลย แล้วก็เพิ่มตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะหรือว่าจะเป็นสินค้าอื่นๆนะคะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดกันให้ดูอีกครั้งนะคะ